เฮ้ย ขโมย ออกไปเลยนะ
เปล่าเปล่าฉันไม่ใช่ขโมย ฉันมาหลบฝนเฉย
เฟิร์น
Lovely Kids Thailand
เน่ไข่พะโล้ที่สั่งใส่ถุงไว้อะไม่เอาแล้วนะอิ่มแล้ว
จ้า สองอย่าง80 บาทจ้า ขอบคุณจ้า
เอาขายได้แล้วก็จ่ายมาซะ
อะไร เพิ่งขายได้นิดเดียวเอง ขอผัดผ่อนไปก่อนได้ไหม ก็รู้อยู่ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
เลื่อนเหรอนี่เธอขอเลื่อนมาหลายวันแล้วนะมันจะปาไปครึ่งเดือนแล้วเธอก็รู้อยู่ว่าเจ๊อ้อยเขาไม่ชอบคนติดหนี้แล้วไม่จ่าย
ฝากไปบอกเจ๊อ้อยให้หน่อยเถอะ ขอความเมตตา แม่ค้าสมัยนี้ไม่ได้ขายของดี
ไม่ต้องมาอ้างเลยทำไมตอนกู้ไม่คิดให้เวลาถึงพรุ่งนี้นะถ้าไม่มีจ่ายร้านนี้อยู่ไม่ได้แน่ ใส่ไส้ใช่ไหมเนี่ย
ๆ ใช่ 20 บาท
ขอนะ
ๆหิว น้ำ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ สังคมสมัยนี้ แม้แต่ขนมใส่ไส้ยังไม่ปลอดภัยเลย เฮ้ย
ปวดท้องไปเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้ ลูกค้าน่าจะยังไม่มา เฮ้ยขโมย ออกไปเลยนะ
เปล่าเปล่าฉันไม่ใช่ขโมย ฉันมาหลบฝนเฉยๆ น้ำ ขอน้ำได้ไหม
เฟิร์น เฟิร์นใจเย็นๆค่อยๆกิน เดี๋ยวก็ติดคอหรอก อดอยากมาจากไหนเนี่ย ใจเย็นๆค่อยๆกิน กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน เดี๋ยวติดคอ
นี่เธอรู้จักฉันด้วยเหรอ ฉันชื่อเฟิร์นเหรอ
อะไรกันเฟิร์น ชื่อตัวเองจำไม่ได้อีกเหรอ เราเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนไง แล้วบ้านเธออยู่ไหน แล้วครอบครัวเธอเขาไม่ออกตามหาเหรอ โห หนักเลย เอางี้ เดี๋ยวเธออยู่กับฉันไปก่อน ช่วยฉันขายข้าวแกง เรื่องอื่นค่อยว่ากัน
อืม เหนื่อยหน่อยนะ ขายข้าวหมดไปหม้อหนึ่งแล้ว
วันนี้ลูกค้าเยอะอะ
เออวัน เราเริ่มจำเธอได้แล้วนะ
จริงอะ
จริงสิ แต่ว่ายังจำได้ไม่หมดหรอก
แค่นี้ก็ดีแล้ว เดี๋ยวเธอไปล้างจานในครัวก่อนนะ เดี๋ยวฉันขายต่อเอง
ได้ได้ได้
รับอะไรดีคะ
วันนี้
เอาอะไรดีคะ
เอาน้ำพริกกะปิหนึ่งชุดค่ะแล้วก็ปลาทอดหนึ่งตัวแล้วก็เอาไข่พะโล้ด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ เอ๊ะไม่เคยเห็นหน้าเลย ไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่คนแถวนี้หรอกค่ะพอดีว่ามาตามหาคน
อ๋อ แล้วเจอยังคะ
ยังไม่เจอเลยค่ะหลายวันแล้ว
อ๋อ ขอให้เจอไวๆนะคะ เชิญลูกค้าไปนั่งตรงนู้นเลยค่ะ ที่โต๊ะ ฮัลโหลมาแล้วค่ะ น้ำบริการตัวเองนะคะคุณลูกค้า
ค่ะ
ขอเลื่อนไปก่อนนะ วันนี้ยังไม่พอใช้หนี้
อะไร ฉันยังไม่ทันพูดอะไรเลย รู้ได้ไงว่าฉันมาทำอะไร
ก็น่าจะมาทวงหนี้
รู้ดี
อย่าไป
เอ้ยเอามา เอามา บอกให้จ่ายแค่วันนี้ไง
อย่า
เสียงอะไรอ่ะ วัน
เอามานี่นะ
เอามาเฮ้ย
ปล่อยนะ ปล่อยเพื่อนฉัน
เอามา เอามาเนี่ย เอามา
เฟิร์น
เอามา
เฟิร์น คุณเฟิร์น เฟิร์น
คุณเฟิร์น คุณเฟิร์น คุณเฟิร์น
คุณออม
คุณเฟิร์น คุณเฟิร์นจำออมได้ด้วยเหรอคะ ออมตามหาตั้งนาน
จำได้แล้ว ดีนะ ที่วันนะช่วยฉันไว้
เพื่อนกัน คุณเฟิร์น คุณเฟิร์นมีเพื่อนเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงด้วยเหรอคะ
ทำไม แม่ค้าขายข้าวแกงแล้วมาทำไม
ใจเย็น ไม่มีอะไรหรอก
อ๋อ ไม่มีอะไร แค่แปลกใจ ขอบใจนะคะที่ช่วยคุณเฟิร์นเอาไว้
ทำไมต้องเรียกคุณด้วย เธอเป็นลูกคุณหนูเหรอเฟิร์น
คุณเฟิร์นอ่ะเขาเป็นลูกสาวของประธานบริษัท Lovely Family
เฮ้ย จริงดิ แล้วลูกสาวของท่านประธานบริษัทอะไรนะ
Lovely Family
นั่นแหละนั่นแหละ แล้วทำไมต้องมาเก็บของกินล่ะ
เหตุการณ์วันนั้นมันเกิดขึ้นตอนที่คุณเฟิร์นกำลังเดินทางมาที่บริษัท คุณเฟิร์นขอลงไปถ่ายรูปเล่นที่ข้างทาง ระหว่างที่ข้ามถนน คุณเฟิร์นก็โดนรถชน
ทำไมไม่พาไปโรงพยาบาลล่ะ
ก็นั่นแหละ ระหว่างที่รักษาคุณเฟิร์นก็หนีออกจากโรงพยาบาล
เฟิร์นทำไมทำแบบนั้น
น่าจะเป็นช่วงที่ฉันความจำเสื่อม ก็เลยกลัวไปหมด
เอาละค่ะคุณเฟิร์น เจ้าสัวท่านรอแล้ว เรารีบกลับกันดีกว่า
ได้ได้
ดีใจด้วยนะเฟิร์น
คุณออม ช่วยเบิกเงินมาใช้หนี้ที่วันกู้มาทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ คุณเฟิร์น
วัน เธอเป็นเพื่อนที่ดี ไม่เคยทิ้งฉันในยามฉันลำบาก เธอไม่ต้องขายข้าวแกงที่นี่แล้วนะ
เอ้า แล้วฉันจะเอาอะไรกินล่ะเฟิร์น
เธอไปขายที่โรงงานฉัน มีพนักงานเป็นพันๆคนเลยนะ
ตอนที่ฉันไม่มีใคร
จริงเหรอเฟิร์น
ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วย
ขอบคุณนะ ขอบคุณมากเลย
แม่ค้า
ปลอบใจดูแลไม่ห่าง
พอแล้ว
รู้ว่าเป็นแค่เพื่อนกัน ใจข้างในยังไว้วัน ความห่วงใยเธอทำให้ฉัน แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand.